เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เป็นสถานที่ศึกษาดูงานด้านเกษตรกรรม ปศุสัตว์ ประมง และสิ่งแวดล้อม โดยใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นที่จะนำพาจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่สันติสุขอย่างยั่งยืน ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์ต้นแบบที่ได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ด้วยหลักการที่สำคัญประกอบด้วย ประการที่หนึ่ง มุ่งใช้การเมืองนำการทหาร ประการที่สอง แก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี ประการที่สาม ยึดมั่นและเคารพในหลักสิทธิมนุษยชน ประการที่สี่ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่สมดุล เพื่อความอยู่ดีกินดีมีสุขร่วมกัน ซึ่งส่งผลประโยชน์ต่อประชาชนอย่างกว้างขวางในหลายด้าน อาทิ ความมั่นคงตามแนวพระราชดำริ โครงการราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน โครงการชุมชนสัมพันธ์รอบวัง พัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฟาร์มตัวอย่าง ส่งเสริมอาชีพ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี โครงการป้องกันไฟป่าด้วยพระบารมี โครงการราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า โครงการสร้างฝายชะลอน้ำ หรือฝายในหลวง โครงการปลูกหญ้าแฝก ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มี แปด สถานีคือ หนึ่ง การขยายปุ๋ยจุลินทรีย์ อี เอ็ม ชนิดน้ำ สอง การทำปุ๋ยชีวภาพโดยใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม แบบแห้ง สาม การเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน สี่ การเลี้ยงไก่ไข่ ห้า การเลี้ยงเป็ดไข่ หก การทำอาหารเลี้ยงสัตว์เอง โดยใช้เศษอาหารที่เหลือกิน เจ็ด การผสมเทียมวัวเนื้อ แปด การทำฮอร์โมนจากผลไม้ เพื่อบำรุงต้นไม้ไล่แมลง หน้าที่หลักของศูนย์แห่งนี้ ต้องการให้คนในภาคใต้ที่ทำการเกษตร เช่น ปลูกยางพารา ปลูกข้าว ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกผลไม้พื้นบ้าน เช่น ลองกอง เงาะ มังคุด จำปาดะ กล้วย และส้มโชกุน ปัจจุบันมีประชาชนทุกอำเภอ และทุกตำบลได้เข้าอบรมแล้วถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คน ชาวบ้านเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีด้วยยุทธศาสตร์นี้ เครือข่ายภาคประชาชนทีมงานเสื้อเขียว บ้านทุ่งคา จังหวัดยะลา คือวิทยากรร่วมสอนเสริมกับทหารในศูนย์ โดยช่วยสอนเรื่องการทำบ่อปลาดุกให้ชาวบ้าน ปัจจุบันชาวบ้านมีความสุขมาก ศูนย์แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มให้กัน และอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสันติสุขจะได้กลับคืนมา ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร